อาจารย์วิสุทธ์ ที่เขามาพัฒนาสินค้าเพื่อการท่องเที่ยว สีนี้คือดินแบบเป็นก้อนแล้วค่ะ ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะแป้งเหรอคล้ายๆดินแต่ว่ามันไม่เกาะตัวเนี่ยค่ะไม่ค่อยดีค่ะอ่ะอย่างเงี้ย คล้ายๆดินเลยค่ะอาจจะมีหินฟันม้าเพื่อให้มันทนไฟได้หินฟันม้า อันนี้
ภาพแบบนี้ให้ดูใช่ไหม
ลูกค้าทำแบบนี้ให้ดูแต่ส่วนใหญ่ก็ปั้นเลยการนวดเนี่ยคือเพื่อปรับให้ดินมันแบบเนื้อดิน นวดไปหน้าวัวค่ะ เพราะว่าถ้าส่วนเกินจะทำให้มือเราเสีย อันนี้เรียกว่าการตั้งจุด ตั้งข้างหน้า แต่งก้นอีกที ตัดก็
ประการดู
ใช้นี้นะคะไม่เหมือนชาวบ้านเขา บางคนใช้ อันนี้หนึ่งใบละใบที่แบบ อะไรออก เล็บหนู 0 จุด ประมาณ1 เซนอ่ะ เพราะเดี๋ยวตอนเผามันจะแห้งเลย เอามือรองได้ไหมมันก็จะเรียบ ก้นของเรา
อันนี้เป็นงาน เขาจะสั่งเราเป็นออเดอร์ออเดอร์เลยใช่ไหมพี่ อย่างอ๋ออย่างห้อง
เพื่อเวลาชุบเคลือบเนี่ย พี่นะเป็นคนที่แต่ว่าต้อง จะปัดจะปูก็ยังต้องมาเจอมัน
ก็จะได้เจอ เอาไอ้ชิ้นงานมาเป็นอ่ะ
ระวังเลย
สวยอยู่
จริงๆก็เข้าวางสีนะคือดินแบบเป็นก้อนแล้ว จุ่มด้วย ก็ต้องรอให้แห้งให้แห้งแล้วก็ไปเผา เพราะว่า อันนี้ใส่เองไหม
ใช่
ไปฟังบรรยายจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาพูด เกี่ยวกับ ความอยู่รอด อาชีพของเราที่ทำยังไงให้เราอยู่รอดแต่อาจารย์ได้มีการพูดถึง บทความบทหนึ่งใน หนังสือนิทานนะคะ อย่างเจ้าชายน้อยเนาะเจ้าชายน้อยเนี่ย อาจารย์พูดถึงเจ้าชายน้อยเนี่ยเดินทางมาที่ดาวโลก แล้วก็ไม่พบผู้คนเลย เจอแต่ดอกไม้ดอกหนึ่งที่อยู่กลางทะเลทราย เจ้าชายน้อยก็ถามว่าผู้คนไปไหนหมด ไม่เห็นมีผู้คนแถวนี้เลย ฉันอยากจะถามทาง แล้วก็ดอกไม้ก็ตอบว่าผู้คนอพยพไปหมดแล้ว เพราะพวกเขาเนี่ย ไม่มีรากเหมือนอย่างฉัน ก็ทำให้รู้ว่า ผู้คนที่อพยพไปเนี่ย ลืมรากฐานของตัวเอง ก็ไปหารากฐานยึดอะไรบางอย่างภายนอกพื้นถิ่นของตัวเอง เท่านั้นนี่แหละ มันเป็นแรงกระตุ้นให้ พี่ กลับมาอยู่บ้านสุโขทัย ถ้าเป็นงานพวก DIY ง่ายๆ อย่างร้อยกระดิ่งสร้อยข้อมืออะไรเงี้ยแล้วก็รับกลับไปเลย ในราคาร้อยกระดิ่ง150 บาท ถ้าเป็นสร้อยข้อมือต่างหูหรือว่า พวงกุญแจเนี่ย50 บาทต่อชิ้นงาน แต่ถ้าเป็นปั้นดินเนี่ยคือตอนนี้600 บาท ก็คือได้ดิน1 กิโล ปั้นตามใจชอบแต่เราก็จะสอนเทคนิควิธีการขึ้นรูปแล้วก็ให้เขาลงสีที่เรามีให้ตามชาร์ตสี แล้วก็เราก็จะเผาแล้วก็ส่งพัสดุกลับไป เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็ตั้งแต่ 10:30 ถึง 4:30 ถ้ากิจกรรมสำหรับคนที่สนใจปั้นเนี่ย จะเปิดช่วงบ่าย สะดวกช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่า เขาจะได้มีความพร้อม คือรับวันละกรุ๊ปนะ ถ้าใครจะ มาปั้นคือรับแค่กรุ๊ปเดียวต่อวัน
กรุ๊ปเดียวกี่
คือกี่คนก็ได้ ตั้งแต่1 คนไปจนถึง10 คน
อ๋อ